สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับนีโม่นะครับ ผมจะมารีวิว รูบิค x-man tornadov วี ที นะครับเป็นวันผมใช้เป็นรุ่น Pioneer กล่องนี้เป็น Pioneer ผมมีแค่รุ่นเดียว เขามีสามรุ่นนะ แต่ผม ผมตังมีแค่เนี้ย แล้วเขาก็ไม่ได้จ่ายด้วย เอ่อ ผมต้อง เอ่อ ผม ผมจะรีวิวเปิด เดี๋ยวผมเปิดกล่องแป๊บ วิธีการเปิดนะครับ ง่ายมาก แค่ทำแบบนี้อ๋อแป๊บนึงนะมันใกล้ละ จริงๆผมแกะกล่องมาแล้วนะ แต่ผมใส่กลับเข้าไปใหม่ นี่ครับ เราจะเห็นแบบนี้ อันดับแรก เราจะมาดูกล่อง accessory box กันก่อนนะครับพี่น้อง จะเป็นสีแดง เปิดกล่อง มือเดียวนะ ลำบากอยู่ อีกมือหนึ่งถือกล้อง ตอนนึงก็ นี่ครับ จริงๆผมยัดกลับเข้าไปนะ เพราะผมจะมารีวิว ก็ต้องอาจจะ เมื่อกี้ที่ผมหยิบออกมานะครับ เป็น ถุงผ้าของ รูบิค x-man tornadov วี ที นี่ก็เป็นถุงผ้าแบบนี้ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ จากนั้นก็อันนี้ก็มีเป็น เดี๋ยวผมดูแป๊บ อ๋อวิธีคู่มือการใช้ ใช้ไขควงแล้วก็พวกใช้อะไรต่างๆในเนี้ย ขี้เกียจเลย ต่อไปก็คือ การ์ดของ x-man tornadov วี ที ด้านหน้าก็จะเป็นด้านนี้ แล้วด้านหลังก็ เป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีเขียน ครับ แล้วก็ นี่ก็เป็น ผ้าเช็ดรูบิกนะครับ ถ้าที่ผมคิดนะ อันนี้ก็เป็น เออมันไม่โฟกัส ไม่โฟกัส ไม่โฟกัส เอาให้ด้าน อืม ไอ้คล้ายๆกุญแจอะ มันเรียกว่าอะไรไม่รู้ผมลืม setting to เอาไว้ปรับรูบิก ส่วนอันสุดท้ายคือ อ่ะ อ่ะ แป๊บ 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 มันหยิบ มันอยู่ใต้สุดอะ มันหยิบยาก นี่ก็จะเป็น เอ่อ tutorial C F O P C F O P Tornado V T T C F tutorial C F O P แล้วก็จะมีสอนพวก notation F ทู L O L L P L L นะครับพี่ ต่อไปเป็น Rubik's Man Tornado วิธีอยู่ในกล่อง วิธีแกะวิธีแกะเปิดนะครับ จับตรง มันจับอ๋อ เปิดเนี่ยเปิดตรงเนี้ย นี่ก็จะแล้วก็จะมีรูบิกแบบนี้ เลื่อนใช้ได้นุ่มๆ อันนี้ผมปรับนะครับผมปรับมาแล้ว ไม่ใช่ยังไม่ได้ปรับผมปรับมาแล้ว ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ปรับมันเป็นยังไง เออรูบิกนี้ผมไม่ได้สั่ง ผมซื้อมาจากงานงานลาดกระบัง งานที่โรบินสันนะเข้ามาขาย มีหลายรูบิกเลย แต่ว่า ผมมีงบแค่เนี้ย นุ่ม ความรู้สึกอะนุ่มนุ่มดี ครับขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับกับรีวิว X-Man Tornado วี ทรี นะครับพี่น้อง บาย.